สวัสดีค่ะ กิ๊กจังเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้จะมาสอนทำดอกกุหลาบนะคะสำหรับเพื่อนๆเพจที่อยากได้ตัวอย่างแบบง่ายๆ เอาไปทำเองดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดทำไม่ทันค่อยสั่งที่ร้านกิ๊กจังได้นะคะ วันนี้เราจะเลือกริบบิ้นแข็งหน่อยนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นตา double bell ระฆังนะคะ วันนี้เลือกสีม่วงนะคะ ก็เริ่มเลย เราตัดริบบิ้นยาว 15 นิ้วนะคะ มาทั้งหมด 4 เส้น ตัดแหลมๆทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็จับ 4 เส้นนี้ พับปลาย ความยาวประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็มาเริ่มที่ฐานกันก่อน ฐานก็คือเส้นแรก เส้นที่ 1 เอา ริบบิ้นด้านสั้นไว้ด้านล่างนะคะ เส้นที่ 2 เอามาทับเส้นที่ 1 นะคะ เส้นที่ 3 เอาริบบิ้นสั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอามาทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 มาทับ เส้นที่ 3 แล้วก็สอดนะคะ ปกติเลย เหมือนทำฐานทั่วไป เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยทำแล้ว แต่ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่ ค่อยๆฝึกทำนะคะ เมื่อเราได้ฐานแล้ว เราก็ใส่เหรียญ บาทลงไปตรงกลาง นะคะ แล้วก็ ล็อกเหรียญด้านนี้ก่อนก็ได้ 1 เส้นล่างขึ้นมาทับเส้นแรกนะคะ เส้นบน 2 ด้านซ้ายทับนะคะ 3 เส้นสุดท้าย นอกจากทับแล้วก็คือสอดเพื่อล็อกเหรียญชั้นที่ 1 นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็กลับด้าน สังเกตว่ามันยังมีเหรียญโผล่มาอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ ด้านยาวเนี่ยสอดมาอีกทีนึง ล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง ทุกมุมเลย มันก็จะไปซ้อนกับเส้นสั้น สี่มุม ตามนี้ เมื่อได้แล้วเรามาเริ่มทำกลีบกุหลาบ พื้นแรกเลยนะคะ วิธีการคือจับเส้นบนเนี่ยนะคะ โค้งไปข้างหลัง1โค้ง แล้วก็โค้งอีกรอบหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เอาปลายนี้ สอง ยังไม่ต้องดึงสุดนะคะ เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดึงทีเดียว4ด้าน พับครั้งที่1พับไปข้างหลังครั้งที่2แล้วก็ดึงนะคะ พับไปข้างหลัง1ครั้ง พับข้างหลังอีก1ครั้ง ดึงค้างไว้ก่อน เส้นสุดท้ายนะคะ พับ1ครั้ง พับอีก1ครั้ง แล้วก็เอาปลายสอด ทีนี้พอได้4ด้านแล้ว ใช้นิ้วชี้เนี่ยนะคะ ประคับประคองกลีบ กุหลาบ แล้วก็ดึง ให้มันตั้ง นิดนึงประคองกลีบกุหลาบให้มันตั้งนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ใช้นิ้วซ้ายประคองกลีบกุหลาบให้มันตั้ง กุหลาบให้ตั้งนะคะ นี่พอเราได้ฐานกลีบกุหลาบแล้วนะคะ เราจับทั้ง4เส้น ซ้อนกัน เห็นไหมคะ จับนี้นะคะ แล้วก็หมุน เป็น เกสรกุหลาบนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดูวิธีการหมุน หมุนไป ชอบกลีบข้างในแน่นๆก็หมุนแน่นๆ ชอบหลวมๆก็หมุนหลวมๆ แล้วเหลือ นี้ไว้ประมาณสัก 5-6 นิ้วนะคะ เหลือปลายไว้ ทีนี้เรามาใช้เส้นแรก พลิกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็หาที่สอด ถ้ามีแหนบใช้แหนบด้วยนะคะ สอดลงไป ก็ดึงออกมา ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ทำ ใบกุหลาบให้มันแย้มๆ เส้นที่2พับไปข้างหลัง แล้วก็สอดถัดขึ้นมา ช่องที่2นะคะ แล้วก็หมุน เส้นที่3ถัดมา ก็สอด ช่อง ขึ้นมาช่องหนึ่ง เส้นสุดท้ายเส้นที่4บิดไปข้างหลัง1ครั้ง แล้วก็สอด ช่อง นี่อันนี้ได้กลีบชั้นในแล้วนะคะ แล้วเราเหลือปลายครั้งสุดท้าย ให้เราจับโค้งบิด1ครั้งนะคะ แล้วก็มาสอดใต้ตัวนี้ ชัดไหมเอ่ย อีก1ครั้ง ถ้ามีแหนบใช้แหนบช่วยได้นะคะ วันนี้ไม่ได้เอาแหนบมาที่ทำงานด้วย ใบที่2โค้งไปข้างหลัง1ครั้ง แล้วก็มาใส่ตัวนี้ เป็นกลีบ ชั้นที่2สังเกตไหมคะว่าเราตัด15นิ้วถ้าเราหมุนพอดีกะพอดีนี้เราจะไม่ต้องตัดทิ้งเลยนะคะ หรือถ้าตัดทิ้งก็คือตัดริบบิ้นทิ้งให้น้อยที่สุด ก็ใส่ พับไปข้างหลัง แล้วก็ใส่ ชิ้นสุดท้าย อันนี้จะยากนิดนึงเพราะไม่ได้ใช้แหนบช่วยถ้ามีแหนบก็จะดี สำเร็จแล้ว กุหลาบแย้มนะคะถ้าทำตามขั้นตอนที่กิ๊กสอนนี่ก็คือค่อนข้างจะไม่ต้องตัดที่เหลือเลยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ตัดตรงนี้นิดนึงก็ได้ให้มันสวยงาม ค่ะขอบคุณมากค่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ